อ๋อแหล่งทำมาหากินนะเอาเข้าใจเข้าใจเพราะขึ้นลงไปลึกๆเนี่ย รู้สึกร้อนไหม ร้อนไหม เออมันจะเอาล่ะไม่ลึกเท่าไหร่เนี่ยก็จะเริ่มอุ่นแต่ถ้าลึกลงไปก็จะเกิดความร้อนเออครูมีภาพให้ดู อันนี้อะไรครับวงกลมนี้อะไร อะไรครับ เออกระดาษอืมน่ารักมาก อ่าสมมุติว่าเป็นโลกกันแล้วกันลูกโลกนะครับจริงๆเนี่ย ในเว็บไซต์เป็นสีนะครับแบ่งสีไว้ชัดเจนตรงกลางนี้จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ ยังมีความร้อนสูงมากภายใต้ ใต้ใจกลางของโลกเนี่ยนะครับด้านนอกนี่ก็จะเป็นผิวโลกละเป็นพื้นดินเป็นอะไรที่เราอยู่อาศัยอยู่ปกติลึกลงไปก็จะเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับจนกระทั่งภายในแกนกลางเนี่ยมีความร้อนมากยังยังไม่เย็นอาจจะเป็น ในรูปของ หินหนืดหินที่มีความร้อนหินภูเขาไฟที่ที่เป็นลาวาที่ไหลออกมานะครับ ยังมีความร้อนอยู่ในภาพนี้นะครับภาพนี้เนี่ย เเป็นเป็นภาพ ที่ที่ของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นมหาลัยแห่งหนึ่งนะครับเป็นมหาลัยแห่งหนึ่งเขาเขาเขียนแผนภาพออกมาเนี่ย จริงๆในในเว็บไซต์ที่ไปค้นไปไปดูเนี่ย เป็นเป็นสีแดงนะครับตรงนี้เป็นแนวเป็นสีแดงนะเป็นสีแดงเนี่ยที่เป็นเป็นเส้นทึบเนี่ยครูไม่ได้ลากนะ อ่าอันนี้ปริ้นออกมาครูไม่สามารถปริ้นสีมาให้ดูได้เนื่องจากว่า เครื่องไม่พร้อมนะครับเนี่ยเป็นแนวเป็นสีแดงแสดงว่าแนวเนี้ย ยังเป็นแนวที่ความร้อนของโลกเนี่ย พร้อมที่จะผุดขึ้นมา ความร้อนเนี่ยพร้อมที่จะผุดขึ้นมาสู่ยังบรรยากาศภายนอกเพราะฉะนั้นแล้วแนวเหล่านี้แหละเป็นแนวที่เป็นภูเขาไฟเป็นส่วนใหญ่นะครับความร้อนอาจจะเป็นรอยแยกของเปลือกโลก อาจจะเป็น แนวที่เกิดภูเขาไฟได้เยอะประเทศไทยอยู่ตรงไหนล่ะ ไหนประเทศไทยอยู่ตรงไหน ตรงไหนครับ อ๋อประเทศไทยเป็นจุดเล็กๆนี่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 ไชน่านี่ไชน่า อะไรไชน่า อ่า ไชน่าไชน่าเนี่ยครับนี่ประเทศไทยอยู่เล็กๆแถวๆนี้เองเพราะฉะนั้นในแนวนี้เนี่ยมันจะยาวลงมานะครับเพราะฉะนั้นแถบนี้เป็นหมู่เกาะของประเทศอะไรครับ ที่มีภูเขาไฟมากเลยในในในภูมิภาคของเรา อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียย่านนี้เองนะครับย่านนี้ เอ่อดังนั้น ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ มีหมู่เกาะจำนวนมาก แล้วก็มีภูเขาไฟมากยังมีการบางแห่งยังคลุกรุ่นที่ออกข่าวเร็วๆนี้ก็ เตรียมอพยพประชาชน เนื่องจากเถ้าภูเขาไฟเริ่มเริ่มภูเขาไฟเริ่มพ่นเถ้าภูเขาไฟมาก็บ่งบอกว่าความร้อนจากภายใต้โลกพร้อมที่จะปะทุขึ้นมา เอ่อก็ ถ้าระเบิด ระเบิดก็เสียหายมหาศาลนะครับภูเขาไฟอะไรครับที่ระเบิดร้ายแรงที่ระเบิดร้ายแรงภูเขาไฟอะไร อะไรปีนาทูโบใช่ไหมที่ที่ระเบิดที่อินโดนีเซียแล้วก็มีประชาชนเสียชีวิตจำนวนมาก อันนั้นแหละเป็น อ่าเป็นความร้อนใต้พิภพนะครับเป็นความร้อนใต้พิภพก็ยังมีพลังงานอยู่เราจะนำพลังงานเหล่านี้มาใช้ได้อย่างไร นำพลังงานความร้อนใต้พิภพมาใช้ได้อย่างไรครับ เอามาต้มน้ำชงกาแฟ อ๋อพอจะใช้พลังงานก็ขุดดินไปลึกๆแล้วกาไปตั้ง อ้าวดูหนูดูในในหนังสือเอกสารประกอบการเรียนมีอยู่รูปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในเบื้องต้นของเรานะเอ่อก็จะมีภาพตัด เอ่อเทคโนโลยีที่สามารถนำประเทศที่นำเทคโนโลยีมาใช้ เอ่อในการใช้พลังงานความร้อนใต้พิภพมีมีของอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างมีญี่ปุ่นเขาก็เริ่มใช้แล้วนะครับ มีญี่ปุ่นเริ่มใช้แล้ว นิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาเขาเขาเทคโนโลยีเขาสูงกว่าเราเยอะนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้หลักการเบื้องต้นก็คือ นำน้ำร้อน นะครับขุดเจาะ นำน้ำร้อนเนี่ย มาปั่นกังหัน นะครับไอร้อนก็สามารถ นำไปดันหรือไปไปไป ผลักกังหันที่ ที่พ่วงกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็จะสามารถได้พลังไฟฟ้าออกมานะครับถ้าความร้อนยังสูงไม่พออาจจะต้มเพิ่มให้ความร้อนเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ย ถ้ายิ่งลึกลงไปน้ำก็จะยิ่งร้อนขึ้นนะครับน้ำจะยิ่งร้อนขึ้น อ้าวความร้อนอาจจะอยู่ในรูปของของสิ่งใดก็ได้นะครับอยู่ในรูปของไอร้อนก็ได้น้ำร้อนก็ได้วัตถุเหลวก็ได้นะครับ <coughs> ประเทศไทยมี มีความร้อนใต้พิภพ โผล่ขึ้นไหมเห็นไหม มีที่ไหนครับ ที่ไหน อ๋อหนังเออนี่ไงครูกำลังจะบอกว่า ใกล้บ้านเราที่สุดที่ไหนครับบ่อน้ำพุร้อนที่อำเภอ อำเภอ หนองยะปล่องจังหวัด เพชรบุรีครูว่าจะไป ก็เขาก็ มันเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะครับก็จะมีอ่างอาบแล้วก็รักษาอุณหภูมิ กว่าน้ำจะจะเป็นน้ำพุร้อนที่โผล่ขึ้นมาก็จะผ่านชั้นของ แร่ธาตุต่างๆมากมายเขาจึงบอกว่าไปไปอาบน้ำแร่นะครับไปอาบน้ำแร่ก็คือ น้ำร้อนเนี่ยบ่อน้ำร้อนก็จะเป็นน้ำแร่อย่างหนึ่งแต่ที่สำคัญก็มีที่ เชียงใหม่นะครับอำเภอฝางแต่ ในภาพที่เห็นเนี่ย ในภาพที่เห็นเป็นเป็น เป็นของต่างต่างต่างประเทศนะครับ ครูไม่ได้ไปถ่ายภาพของอำเภอฝางมา แต่ให้รู้ว่า ความร้อนใต้พิภพก็จะมีแหล่งน้ำร้อนอยู่บางที่ก็ ผุดโผล่มายังยังโลกนะครับออกมายังอากาศออกมายังยังพื้นโลกได้นะเป็นน้ำพุร้อนแล้วก็บอกน้ำพุร้อนที่อำเภอฝางมีปริมาณพอที่จะนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้แล้วแต่ครูยังไม่ทราบว่า มีโรงไฟฟ้าที่จัดตั้งแล้วแล้วก็ใช้การได้หรือยังครูยังไม่ทราบนะครับจะค้นคว้าต่อไปแล้วจะสอบถามผู้รู้มาให้นะครับใครรู้ก็มาบอกกันนะครับใครรู้มาบอกกันด้วยแล้วกัน นอกจากนี้นอกจากนี้แล้วพลังงานความร้อนใต้พิภพเนี่ย ยังนำมาใช้อะไรได้อีกบ้างครับ นำมาใช้อะไรได้อีกบ้าง เอาต้มไข่ อืมพอกันกับชงกาแฟนะครับใช้ได้ใช้ได้อ้าวล่ะนะอาจจะ ดัดแปลง นะประยุกต์ดัดแปลงมาใช้อย่างอื่นได้นะครับก็เป็นพลังงานความร้อน เหมือนกันกับที่เราเราได้รับความร้อนจะนำความร้อนไปประยุกต์ใช้กับสิ่งใดก็ได้นะครับจะเป็นไฟฟ้าก็ได้จะนำไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะครับก็เป็นแหล่งพลังงานอีกแหล่งหนึ่งนะต่อมา อีกแหล่งพลังงานหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ เป็นที่กำลังศึกษาของรัฐบาลของเราก็คือพลังงานนิวเคลียร์ พลังงานนิวเคลียร์คืออะไรครับ พลังงานนิวเคลียร์คืออะไร คืออะไรครับพลังงานนิวเคลียร์ อ่าก็บอกพลังงานนิวเคลียร์เป็นพลังงานที่เกิดจากการแตกตัวของนิวเคลียส พลังนิวเคลียร์ เกิดจากการแตกตัวของนิวเคลียสของอะตอมของธาตุหนัก ธาตุหนักที่มีการแตกตัวแล้วก็ให้ความร้อน นะครับ เอ่อเกิดปฏิกิริยาได้ได้แก่ธาตุอะไรบ้างครับ ได้แก่ธาตุอะไรบ้าง ธาตุเหล็กไม่แตกตัวธาตุอะไรครับยูเรเนียม พลูโตเนียม เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมครับ เออครูก็ยังไม่เคยเห็นเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ว่าจะปริ้นมาให้ดูปรากฏว่าไปหาอีกครั้งหนึ่งไม่รู้หายไปไหนแล้ว ก็เลย เอ่อที่ดูในรูปก็เป็นเป็นเป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่ง คล้ายๆก้อนหินนี่แหละแต่ว่ามันมีสีออกน้ำตาลเข้มๆนะออกน้ำตาลเข้มๆ เอ่อถ้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวคงจะไม่เกิดการแตกตัวไม่เกิดปฏิกิริยาทั้งฟิชชั่นฟิวชั่น คงจะต้องไป เอ่อ ทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นะครับมีสองอย่างที่ครูบอกแล้วว่า ปฏิกิริยาที่จะเกิดขึ้นและให้พลังงานนิวเคลียร์เนี่ย มีสองปฏิกิริยาฟิชชั่นกับฟิวชั่นหนูดูในเอกสารประกอบลูกนะทำความเข้าใจในเบื้องต้น ปฏิกิริยาฟิชชั่นคืออะไรครับ เขาบอกว่าปฏิกิริยาฟิชชั่นคือเกิดจากการทำให้นิวเคลียสของธาตุหนักแตกตัวการแตกตัวของธาตุหนัก นะครับเช่น ยูเรเนียมพลูโตเนียมที่ครูบอกนะครับเกิดการแตกตัวก็จะเกิดพลังงานเกิดความร้อนเกิดขึ้นอย่างมหาศาลขณะที่แตกตัวก็จะได้ไอน้ำออกมาด้วยนะครับ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ถ้าใช้ธาตุหนักนี้ ก็จะสามารถใช้ความร้อนจากการแตกตัวเนี่ยจากปฏิกิริยานี้นะครับ เอ่อเอาไปใช้ในการปั่นกังหันไฟฟ้าเป็น เป็นพลังงานเป็นต้นพลังงานต้นกำเนิดที่จะผลิตนะครับกับอีกปฏิกิริยาหนึ่งเราเรียกว่าปฏิกิริยาฟิวชั่น อันนี้จะวิ่งมารวมกันนะครับรวมกัน ปฏิกิริยาฟิวชั่นเกิดจากการทำให้นิวเคลียสของธาตุเบารวมตัวกันธาตุเบาเช่นอะไรบ้างครับ ไฮโดรเจน มีอะไรอีก เออลองดูนั้นมีไฮโดรเจนที่จำได้นะเป็นธาตุเบาที่รวมตัวกันแล้วก็ เอ่อเกิดพลังงานความร้อนเกิดขึ้นนะมีพลังงานความร้อนเกิดขึ้น ก็จะสามารถนำ นำพลังงานเนี่ยนำความร้อนเนี่ยไปใช้ได้นะครับไปใช้ได้ แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจากปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ย จากธาตุสองสามชนิดที่กล่าวมาก็จะมีการ การแผ่รังสีออกไป นะครับเป็น กัมมันตภาพรังสีซึ่งเป็นรังสีที่อันตรายต่อมนุษย์ ระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิด ทำลายล้างมนุษยชาติรังสี ที่เคยเกิดขึ้น จนปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับในประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้นเถอะเราก็ไม่ได้ไป อะไรไปย่ำยีไปซ้ำเติมในประวัติศาสตร์ก็ยังมีการทิ้งระเบิดปรมาณูเกิดขึ้น ที่ใดก็แล้วแต่เถอะนะเราคงศึกษาประวัติศาสตร์แล้ว ในปัจจุบันเนี่ย รังสียังมีผล นะครับยังมีผลต่อ ต่อชาวประเทศนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นมันอันตรายมากถ้ามีการควบคุมที่ไม่ดีนะเอ่อมันมีทั้งทางดีแล้วก็ทางไม่ดีมีข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นทางรัฐบาลของเราเนี่ยที่จะจัดตั้งโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ก็ต้องศึกษาต้อง เอ่อให้ความรู้กับประชาชนส่วนหนึ่ง นำเทคโนโลยีชั้นสูงมาใช้ในการควบคุมรังสีส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเกิดการ แตก เมื่อเกิดปฏิกิริยาก็จะเกิดสารกัมมันตภาพรังสีเกิดขึ้น เพราะนั้นก็จะต้องมีการควบคุมนะ โรงไฟฟ้าที่ เกิดการระเบิด สักประมาณ สิบห้าถึง สิบถึงสิบห้าปีที่ผ่านมาที่ไหนครับ โรงไฟฟ้า เชอร์โนบิล ที่ไหนเอ่อ <laughs> โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลอยู่พม่าอืมเป็นความรู้รอบตัวที่เก่งมากนะครับ ของสหภาพโซเวียตรัสเซียนะ โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลเกิดเกิดการระเบิดนะครับเกิดการระเบิด ครูก็ไปค้นแต่ไม่ใช่การระเบิดแบบ ปรมาณู เพียงเป็นการทดลองนะครับเป็นการทดลองเขา ทดลองการหยุดทำงานของของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เนี่ย ถ้าสมมุติไฟไฟดับ เครื่องก็ยังไม่หยุดทำงานทันทีนะครับเป็นการทดลอง แรงเฉื่อยของกังหันเนี่ยก็สามารถผลิตไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นขณะทดลองเขาก็ตัด ตัดระบบดับเพลิงตัดระบบเตือนภัยอะไรออกหมดซึ่งผิดผิดข้อกำหนดของหลักความปลอดภัยแต่เป็นการทดลองภายในของเขาก็ก็ตัดระบบพวกนี้ออกหมดปรากฏว่ามันเกิดความร้อนเกิดขึ้น อย่างมหาศาล น้ำ ที่ที่จะลดความร้อน ก็ไม่มีนะครับจึงเกิดไฟลุกไหม้เกิดขึ้นไม่ระเบิดนะครับเพียงไฟลุกไหม้แล้วก็มีการแพร่รังสีออกไปแต่ถ้าระเบิดเนี่ยโอ้มหาศาลนะครับมหาศาลก็เป็นระเบิดปรมาณูนั่นแหละนะครับ ก็ มีรังสีแพร่ออกมา ก็ไม่สามารถควบคุมได้เกิดไฟไหม้แล้วก็มีผลต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น นะครับ เเหตุการณ์นี้เกิดมาสัก ครูว่าสิบกว่าปีแล้วมั้งก็เป็นข่าวฮือฮาของโลกนะครับ อันนี้เป็นเป็น พลังงานนิวเคลียร์จึงบอกว่ามีทั้งทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับ เอ่อ อยากจะให้ดูข้อมูลนี้นิดหนึ่งนะครับก็บอกว่า นิวเคลียร์ Nuclear Power Plant Information ก็เป็นภาษาอังกฤษครูก็พยายามแปลตามภูมิปัญญาเท่าที่รู้ นะ อันนี้ก็เปรียบเทียบ โรงไฟฟ้าพลังนิวเคลียร์ต่างๆเนี่ยที่มีอยู่ในประเทศต่างๆจำนวนเท่าไหร่นะครับ เอ่ออย่างเช่นอันนี้อาร์เจนตินา นะเอ่ออาร์เมเนีย เบลเยียมบราซิล เอ่อบัลแกเรียแคนาดา China เอออันนี้เข้ามาอันนี้อาจจะอยู่ในในในโซนยุโรปนะครับในโซนยุโรป China รู้ใช่ไหมอยู่ไหน เริ่มมาโซนเอเชียแล้วนะครับมาเอเชียแล้วกรีซอ่า อันนี้ น่าจะเป็นเกาหลีใต้ นะครับ เอาล่ะอันนี้ที่ให้ดูเนี่ย เปรียบเทียบให้ดูนะครับเป็นวิวัฒนาการที่เขานำเทคโนโลยี พลังงานนิวเคลียร์มาใช้ในประเทศเขา ก็มีเยอะนะครับอาร์เจนตินามีสองโรง operation number of unit จำนวนที่เขาก่อสร้างนะครับอันนี้อาจจะกำลังก่อสร้างนะครับ construction ในในโซนของยุโรปเนี่ยจะมีเยอะ แคนาดามีสิบสี่โรงนะ จีนนะครับในเอเชียมีเจ็ด อันนี้น่าจะเป็น เกาหลีเหนือนะครับกำลังก่อสร้างแต่เกาหลีใต้ดูสิเกาหลีใต้อยู่ตรงไหนนี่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 เกาหลีเกาหลีใต้มีสิบแปดโรง กำลังก่อสร้างอีกสอง อันนี้เข้าใกล้บ้านเรานะครับเปรียบเทียบอินเดียอินเดียมีสิบสี่โรง นะเยอรมันมีสิบเก้านี่แหละอันนี้เขาเขาไฮเทคโนโลยีละชั้นสูงฝรั่งเศสมีห้าสิบเก้านะมีเยอะเอาดูใกล้ๆบ้านเราปากีสถาน ปากีสถานมีหนึ่ง อ่าโทษโทษโทษปากีสถานมีสองนะครับ อันนี้คือใกล้บ้านเรามีอินเดีย นะครับมีอินเดียมีเกาหลี Japan อยู่ไหน Japan นี่ Japan ห้าสิบสี่ Japan มีห้าสิบสี่โรงนะครับ สหรัฐมี มากสุดก็คือสหรัฐอเมริกาหนึ่งร้อยสี่ อ๋อไทยแลนด์กำลังศึกษาครับ อ้าวเราก็ต้องยอมรับว่า เทคโนโลยีของเราเนี่ยยังยังยัง ยังสู้ของต่างชาติเขาไม่ได้นะครับต้องศึกษาข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเราสร้างมาแล้ว ควบคุมไม่ได้ มันก็จะมีผลเสียมากกว่าผลดีเพราะฉะนั้น ก็คงจะต้องใช้เทคโนโลยีของต่างชาติเข้ามาศึกษาแล้วก็ใช้งบประมาณในการสร้างมหาศาลนะครับ มหาศาล ไม่ใช่สร้างแล้วก็ เกิดผลเสีย แล้วก็ต้องยกเลิกเราก็จะเสียงบประมาณไป ไปฟรีๆอ่ะนะเสียดายเงินเพราะฉะนั้น กำลังศึกษานะครับกำลังศึกษารัฐบาลไทยโดยข้อมูลโทษข้อมูลข้อมูลนี้นะครับมาจาก อี แก ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อะไรครับ อี แก ที กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับมีที่มานะครับ มันมีชุดหนึ่งที่เป็นของภาษาไทย ก็ไปเปิดอีกหาไม่เจอเลยได้ภาษาอังกฤษจริงๆภาษาไทยครูอ่านไม่ค่อยออกก็เลยต้องไปค้นภาษาอังกฤษมานะก็พยายามมาแปลมาดูกันอ้าว อันนั้นก็จะเป็น พลังงานนิวเคลียร์นะครับเป็นพลังงานนิวเคลียร์อีกแหล่งหนึ่งที่ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็อย่างที่ครูกล่าวไปว่าจะจะ